สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 17 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้ภาพพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะจากหลวงพี่ขุนหาญค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญเข้ามาเป็นตัวเน้นนะคะหลวงพี่แล้วเน้นให้89ค่ะเข้ามาเป็นตัวเลขชุดวินนะคะพี่น้องคะซึ่งแนวทางตัวเลขชุดวินของหลวงพี่เนี่ยนะคะ ส่วนมากสีเขานะคะกะบ่ค่อยหลุดปานใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นแต่ติดตามอยู่สำหรับแนวทางของหลวงพี่ขุนหาญ ตัวเลขชุดวินนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญนะคะต่องวดนะคะตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะหลวงพี่
เจริญพร
ค่ะหลวงพี่คะมื้อนี้ มาติดตามต่องวดนะคะหลวงพี่คะ
ครับครับหมานกันบอส
จ้า ค่ะ
หมานกันบอส
น่าสิมีคนหมานอยู่นะคะหลวงพี่คะ กับเขาตัว หลวงพี่อันนั้นพอดีเนาะเน้นให้พอดีนะคะ
ครับ
จ้า
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
จับคู่วิน
ค่ะ
431
431
209
209ค่ะ
นี้จับคู่วิน 43
43ค่ะ
41
41ค่ะ
42
42ค่ะ
40
40ค่ะ
49
49ค่ะ
31
31ค่ะ
32
32ค่ะ
30
30ค่ะ
39
39ค่ะ
12
12ค่ะ
10
10ค่ะ
19
19ค่ะ
20
20ค่ะ
29
ค่ะ
09
ค่ะ
วงกลมไว้ให้ที่หลัก9ที่มีเลข9
ที่มีเลข9
ใช่
ค่ะ
ที่ว่ามันติดเลข9ทั้งหมดเลยนะ
แม่ค่ะได้
ที่จับคู่มี
มีหาครูนะคะที่มีเลขเก้าค่ะ หลวงพี่
ใช่
ค่ะ
เน้นไว้สุดๆคือ19
เน้นไว้สุดๆคือ19
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เลยอันนี้คือเป็นต่องวดเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเดี๋ยว ส่งให้อีกที
ค่ะหลวงพี่ บางนึงหลวงพี่มานมั้งคะ
ครับ
มันไลฟ์ไปไหนคะหลวงพี่เองวงหนึ่ง
ได้50 บาท
<laughs> ก็ยังดีอยู่ค่ะหลวงพี่
จดไว้แล้วจดร้อย ร้อยคูณร้อยแล้วไปถิ่มไหม
อืม
บทมันที่ได้ไปซื้อเอาหาสี
ค่ะ ก็ยังไข่อยู่หรอกค่ะหลวงพี่
ใครเยอะได้ไปเตะค่านี่เขาแล้วสองงวดเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วกับงวดนี้ก็ยังดีบ่ต้อง ทุนยิงบ่มีเงินจ่ายเขานำ
<laughs> ค่ะหลวงพี่
เสียเงินอยู่50 บาทบอกเขามาให้
อืม ค่ะ
แต่ยังดี
ค่ะหลวงพี่ก็ไข่อยู่ดอกค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ดิ ซื้อลอตเตอรี่ดิบดไปตั้งดักหลาย โอ้ยเสียดายเนาะซื้อ100มันไปออก
200
200
ค่ะ
โอ้ย บอกว่าเส้งคือบ่บีบเขาหนึ่งอีกยังเข้าสองนะ
<laughs> ค่ะหลวงพี่ จ้ะ
จริงๆแต่เลขไทยนี่มันบ่ค่อยจะ อันนี้เป็นไดดอกบ่คือเลขลาวเนาะอย่างน้อยมันก็ยังเข้าว่ะ
ค่ะ
เลขลาวนี่เข้าดีไป
ค่ะหลวงพี่
ต้องเลขลาวก็ส่งไปให้แล้วบ่แม่นติ
เหล็กเล่า คือจัง
ยังเนาะ
บ่แน่ใจค่ะเดี๋ยวถ้าบ่ทันหลวงพี่บ่ทันได้ส่งมาเดี๋ยวข้าน้อยก็สิท่วงไปละค่ะเหล็กเล่านี่เพิ่นวันที่19แม่นบ่คะหลวงพี่คะ
แม่น
อ๋อค่ะค่ะได้เดี๋ยวข้าน้อยเบิ่งก่อนว่าหลวงพี่ส่งมาหรือยังถ้าบ่ทันได้ส่งเดี๋ยวข้าน้อยก็สิท่วงไปมื้อนี้เราข้าน้อยว่าสิลงเหล็กล่าอยู่ค่ะหลวงพี่คะ
โอเค
จ้ะได้ค่ะ เอาเดี๋ยว
จะมี
จังไหนเดี๋ยวข้าน้อยก็สิติดตามอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
ครับ
จ้ะได้
ก็ โค้งสุดท้ายนู่นแหละถึงจะสรุปอันนี้คือสองงวดคือให้เอาชุดเต็มไปก่อนไงคือมันเป็นชุดเต็มคือให้
อ๋อค่ะ
FC เขาดูไว้แล้วให้เขาถ้าเขาชอบก็ให้เขาจับลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
สักใบ ถ้าเขายังไม่คือให้เขามองไว้ก่อนเล็งๆไว้ก่อนแต่ เนี่ยบอกว่า9จะมาอีก
เก่ามาแรงเหรอคะหลวงพี่
ใช่
อ๋อค่ะ เก่ามาแรงเนาะ
ว่า ถึงว่าเนี่ยวงกลมไว้ที่หลักเก้าทั้งหมด
จ้ะ
ที่มีเก้าทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าจะสรุปเลขไอ้ วินนะมันจะนั่นแหละ สุดท้ายนั่นแหละจึงจะสรุปให้อยู่
ค่ะได้ค่ะ
สองเม็ดอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ ถ้าใครมีทุนนะเขาซื้อเขาก็ไม่ขาดทุนหรอกเขาก็ไม่ นี่หรอกถ้าเขา มีทุนซื้อ
จ้า
แค่เท่าไหร่เอง15 คู่ ถ้าเขาซื้อนะมันก็ได้อยู่แต่ไปกลับด้วย
จ้า
แต่ไม่มีทุนก็เล่นแต่อันที่วงกลมไปแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
5 คู่เนี่ย
ค่ะ
ซื้อตัวไปกลับก็ได้แล้วเนี่ยในวงกลมว่าตั้งแต่ที่ทำมายังไม่หยุดเลยนะเนี่ยเลขวินเนี่ย
แม่นอยู่ค่ะหลวงพี่
ลอง เก็บไว้ดูจดไว้เก็บไว้ดูสิแล้วไปเปิดดูอ๋อไม่เคย พลาดเลยเลขวินแต่ เราจับคู่ให้ไม่ถูกแค่นั้นเลย
ค่ะ
มันอยู่ในนี้เลยอยู่ในตัวนี้ใน ทั้ง15 ตัวนี่แหละที่ให้ไปเนี่ยไม่รู้มันจะมาตัวไหนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่หลวงพี่ซื้อไว้หมดนะหมดแล้วอะที่เรียกว่านี่แต่ บางทีมันก็ได้ มาน้อยบางทีเลขมันชนกันไม่ว่า4 4มา3ตัวนี้มันจะยัง ลด ไปหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มัน4แค่เท่าไหร่2ตัวเนี้ยมันจะมาได้6ตัวเนี้ยมาจับวินกันเนี้ยมันก็เลยได้เยอะแบบเนี้ย
จ้า
ถ้าเขาไม่ชอบที่ ลง ที่จับให้ก็ให้เขาเอาไปวินกันเอาเองอ่ะไอ้ตัววินเนี่ย
จ้าได้ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าเขาว่ามันเยอะนะที่จับให้เนี่ยก็ให้เขาไปจับดูเอาเนี่ยในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขา จับได้ก็มีโชคของเขา
จ้าหลวงพี่
โอเคเนาะ
จ้าหลวงพี่ขอบคุณค่ะหลวงพี่คะ
เจริญพ
ค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะพี่น้องคะ ชุดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข่า89เข่าตัวเน้นนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเข่าตัวกลับนะคะพี่น้องชุดนี้หลวงพี่เราหายไว้เป็นแนวทางสกอนนะคะเป็นชุดเต็ม15คู่15ชุดนะคะจัดชุดเต็มให้ไปเลยนะคะและก็ใกล้ๆมือประกาศผลหลวงพี่เล่าสีมา เน้นตัวเลขให้นะคะ พร้อมกันกับตัวเลขอื่นๆนะคะ พี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็นเลขขันน้ำมนต์หรือว่าเลขธูปนะคะ พี่น้องคะ เอางวดนี้เอาไปพิจารณาสำหรับงวดมื้อวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เลขวินมี 6 ตัวนะคะ พี่น้องคะ เลขวินค่ะ มี 431 209 ค่ะ 431 209 จับคู่เต็มเลยนะคะ พี่น้องคะ จับให้ชุดเต็มไปเลยนะคะ ก็สิมี 43 41 42 40 49 31 32 30 39 12 10 19 20 29 09 นะคะ หลวงพี่ละว่าให้เน้นตัวเลขที่มีเก้านะคะ ตัวเลขเน้นค่ะ มีทั้งเบิดห้าคู่ค่ะ มี 49 39 19 29 09 งวดนี้นะคะ พี่น้องคะ หลวงพี่เราเน้นเก้านะคะ พี่น้อง เอายังจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญค่ะ ต่องวดของงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะเด้อ จังใดก็พิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แต่ว่าของหลวงพี่แล้วเข้าเลขวินนี่บ่พลาดจักงวดนะคะ พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะเด้อ จังใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ก่อนที่สิลงทุนนะคะ ให้พิจารณาเบิ่งดีๆ ค่ะ เพราะว่าตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องคะ สามารถมาตัวใดก็ได้นะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากหลวงพี่ขุนหาญค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ